สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้จะพามาชมบอนสีสวยๆฟอร์มกอแล้วก็บอนสีที่เราทำผสมกันไว้ภายในกอเดียวค่ะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ต้นนี้มี น่าจะเป็น พ่อนางสงกรานต์ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วอันนี้นะหุยสวยมากเลย มหายมยักษ์ทุกคน สวยมากๆ นี่ข้างล่างนี่ก็คือเพชรมณฑลค่ะ แล้วก็หงเหินค่ะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือทศกัณฐ์ค่ะทุกคนสวยๆนะคะเนี่ย ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นทุกครั้งที่เข้ามาในสวนนะคะ ช่วงนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะเอาบอนสีทุกอันเนี่ยมาผสมกันนะ มาใส่เป็นในกอเดียวกันจะได้กอใหญ่ๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่นิ่ม หรือฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเราจะไปต่างประเทศแล้วก็ให้หลานๆดูค่ะ กลัวเขาดูไม่ถึงเนาะเราก็จะเลยทำเป็นกอใหญ่ๆ กระถางใหญ่ๆให้เขาเลยเนาะแล้วก็ให้เขารดน้ำแล้วก็ผสมปุ๋ยไว้ให้เขานะคะ โปรตีนไข่ที่สำคัญเลย เอาไว้ให้เขาราดรดค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะทำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะบอนสีสีแดงสวยๆที่ทุกคนชอบค่ะ ก็เอามาให้ดูเช่นกันนะคะ ต้นนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเขาคืออีเหนาเนาะ เราก็ชักสงสัยแล้วสิว่าเขาอีเหนาหรือเปล่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆขาวสวยใบใหญ่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ออกชมพูชมพูหน่อยแล้ว เป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมากมายเลยอ้าวเขาว่าอีเหนาเราก็ว่าอีเหนาด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบบอนสีสีโทนีนะหามาปลูกนะ ถ้าเกิดเขาเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดสวนเสร็จนะคะ จัดไปเรื่อยๆจะเอามาให้ชมกันอีกทีค่ะ บอนสีบางต้นนะคะ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างอันนี้รัตนสินเนาะก็ป้ายนิดหน่อยค่ะ ป้ายหายไปบางทีนะคะ ป้ายก็มาเยอะป้ายก็มาน้อยค่ะ เพื่อนๆต้องรอเวลาเนาะเอาให้เขาหัวแก่เต็มที่อ่ะป้ายสวยมาแน่นอนค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ใช้เวลา10น่าจะ17ปีไม่ใช่แค่14ปีที่เคยบอกนะคะ พวกนี้ก็จะทยอยเอาหัวออกแล้วก็เอามาทำฟอร์มกอทั้งหมดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยฮกหลงนี่โอ้โหมาแปลกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะถ่ายฮกหลงให้ดูว่าโอ้เดี๋ยวนี้เขาทำไมมาแปลกแบบนี้ สรุปเขาเป็นใครกันแน่ไปเป็นฮกหลงหรือเป็นใครกันแน่ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะทุกคนเนี่ยชมมากมายเลยสีมหาโพธิ์นี่สวยตลอดปีตลอดชาติค่ะสำหรับสีมหาโพธิ์นะคะเขาสวยไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ สวยตะพึดตะพือนะคะบอนสีสีมหาโพธิ์เนี่ยเห็นไหมคะสวยๆนะคะ ก็พามาให้ชมกันทุกวัน เพราะว่าเราเดินเข้าสวนทุกวันนะคะหลายๆคนบอกว่าฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยทำคลิปแล้ว ได้รายได้เยอะหรือเปล่าไม่เลยค่ะ บางทีคลิปหนึ่งได้เซ็นคลิปได้เซ็นเดียวค่ะ100 คลิปก็ได้1เหรียญค่ะ ปีหนึ่งจะถอนได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรารักค่ะ เราชอบการปลูกเราทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถึงเขาไม่ให้สร้างรายได้เราก็ทำค่ะ เพราะเรารักมาก เราชอบทำเราชอบถ่ายค่ะ เพราะว่าเขาสวยมากๆเลยค่ะ เราก็เลยต้องเก็บภาพเขาไว้ดูเพื่อในอนาคตจะได้รู้ว่าเราเริ่มต้นมาจากไหนแล้วก็ ตอนนี้เขาสวยขนาดไหนค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ